ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนั้นก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
ตบให้นะลุงดูสิ
คุณหันหน้าไปทางนู้นหน่อยหันหน้ากล้อง
Pump the sound, pump the sound.
อ้าว
Yeah, better.
ยกมือด้วยยกมือด้วย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
มาไหนก็ดีผมรักเมืองไทย
ผมรัก มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถึงใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละชนาสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบกองงันชอบ
เฮ้ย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 เย้ เออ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 
ชอบตรงนี้
ลันตาเช้าเรือดี
เฮ้
ชอบตรงนั้นชอบตรงนี้
ว่ารังบอกข้าวดีชอบกองงันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวดี เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกใจแอร์บอกสบายสบาย
เนี่ย อะ ฮะ ฮะ ฮะ
แจ๋วเลย
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบลองลุงอะลุงบอกจะทำยังไง
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่ อันนี้อันนี
เที่ยวเลยเซรีดีจังขนาดผมไม่มีกระตังก็ยังชอบแต่
้
ไม่ยอม
กระจายเจ้าเลย
เจ้าเลยเจ้าเลย
ไม่อยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand.
กำลังนั่งไอ้นี่นึกได้อยู่แล้ว
นึกตา อยู่
I want to shop in Thailand.
นึกได้
I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand.
ทางนี้ ด้วยทางนี้ด้วย
I want to go up on the beach and put my feet in the sand. Wow!
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
Where the beach there? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I want to see where you want to
เข้าหรือเปล่าวะ
yeah?
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
คนเล่นไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหมไม่เกินนะ3
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัน 7 วันพาสปอร์ตไปนานนะกลับมาได้ไงคนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทย
คนไทยแล้วก็ว่าสุดยอด
จะเข้าจะออกนะรู้สึกปลอดภัย
เฮ้ย
ฉันและไม่อยู่
เรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลำด้วยคนลำด้วย
เนี่ย
ตัว ตัว
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เต้นเพลงไปหลาแล้วมึงเนี่ย
โต
ตกแล้ว
โต
มองกล้องด้วย คนมองกล้องด้วย
เฮ้เฮ้
โตโตโต
เนี่ยเนี่ย ปิ้ว
เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทย
เฮ้ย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 
ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
เฮ้ยเฮ้ย
ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรัก
เดี๋ยวเราไปดูในยูไลฟ์กูจะลง เดี๋ยวลงยูไลฟ์น้องดูนะ เอาปะแป้งปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อยปะแป้งหน่อยปะแป้งปะแป้ง
Thank you for showing me everything. Thanks for showing me.
เออ นี่นี่
When you see me come back again, me telling all my friends, you know. Come to Thailand, we have plenty friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shop.
เอาบอยพี่เน็ตไหม
นี่